สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยพาท่านผู้ชม มาพบอะไรที่มันสวยๆงามๆอีกแล้วเบิ่งนู้นี่ บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย นี่คือว่านสี่ทิศใช่ไหมเพิ่นว่าสี่ทิศสีชมพูใช่ไหมเพราะมันมีสี่ดอกเพิ่นว่าหันไปทางสี่ทิศ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ นี่คือว่านรางเงินเพิ่นว่า ถกเถียงกันในห้องเนาะ คุณตาวิถีไทย แท้จริงแล้วเขาคือต้นอะไรเพิ่นว่ามีคนถามเข้ามาได้นี่ บรรดา สมาชิกของเขาขยายออกหลายต้นท่านผู้ชมตัวนั้นก็เป็นหัวใหญ่ๆขึ้นเนาะหัวใหญ่ๆนั้นคือว่านสี่ทิศสีแดงนั่นๆเห็นบ่นี่ แต่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นี่ คุณตาวิถีไทย search เข้าไปเบิ่งในเน็ต นี่คือว่านรางเงินสีชมพูสันปาทิโท คุณตาวิถีไทยคือคักแท้เพิ่นว่า ต้นว่านรางเงินสีชมพูนี้ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลอยู่ที่นั่นโดยเฉพาะบ้านคนที่นะ เพาะเลี้ยงอย่างดีว่าซั่น ปาพ่อพระ พิลึกแล้วผู้จัดการเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ว่านรางเงินนี้ เวลาที่เขาออกดอก มันก็สิบ่งบอกถึงว่าบ้านหลังนั้นกำลังจะมีโชคมีวาสนา มีเมตตามหานิยมดักแลว่าซั่น <laughs> แต่ บอกว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นสิเอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณทางเข้าโรงแรมเพราะว่าอย่างเวลาที่ว่านรางเงินอันนี้บานสะพรั่ง มันก็สิเฮ็ดให้ โรงแรมนั้นมีเสน่ห์มีวาสนากำลังจะมีโชคว่าง่ายๆไปอาจสิมีคนมาใช้บริการโรงแรมเยอะๆอาจสิมีนายหัว หรือว่าท่านประธานบริษัทนั่นนี่นี่นั่นมาเหมา จัดกิจกรรมนั่นนี่นี่นั่นแต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดกะบ่ให้เกิน200เนาะท่านผู้ชมแต่ อาจสิมีผ่อนคลายได้มากกว่านั้นอีกบางคนก็บอกว่าโอ้เป็นพันได้คุณตาวิถีไทยเดี๋ยวนี้ จัดกิจกรรมได้ไม่เกิน 1,000 คน <laughs> มาตรการปลดล็อกปลด ผ่อนคลายแต่ว่า อย่าลืมนะก็ยังคงมีมาตรการเข้มงวดคือเก่าอย่างเช่นสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง social distancing ล้างมือด้วยเจลและ ผ่านจุดคัดกรองนะ ปฏิโทเวลาที่คน มากินข้าวเที่ยง ข้าวเช้าแล้วก็ ข้าวเย็นนี่สิเห็นอยู่ตรงบริเวณสวนต้นไม้มงคลของโรงแรมเพิ่นบอกว่าโอ้ ยืนตระหง่านอยู่ที่นั่นน่ะคืออะไรหรือท่านผู้จัดการว่าซั่น นี่แหละ คือว่านรางเงินครับท่านประธาน ว่านรางเงินนี่เป็นว่านที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครที่ปลูกไว้ก็เหมือนกับว่าจะมีเงินมีทอง เห็นบอกคนสมัยตะกี้ ใช้เงินห่างนะเงินห่างเงินพดด้วงเงินมะข้อ อันนี้ก็คือกันนี่ลักษณะที่เขาเรียกว่าว่านรางเงินเพราะมันจะคือห้างนี่ห้างเห็นบ่เงินห้างสมัยตะเก่าตะกี้โบราณคนสมัยนี้คือสิบ่ทันแล้วล่ะเนาะคนเกิดช่วงนี้แต่ยุคหลังๆเนี่ยเมื่อ50 ปีก่อนอาจสิเคยได้ใช้เงินห้างนะ ผู้จัดการโรงแรม ขอบคุณมากสำหรับกระเช้าของชำร่วยที่มอบให้ ที่เป็นต้นว่านรางเงินอันนี้ว่าซั่น ผู้จัดการบอกว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคนที่มาพักที่โรงแรม มาเป็นลูกค้าของโรงแรมเรานี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณ เรามอบกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นว่านรางเงินถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณผู้จัดการมากๆแต่ว่าผู้จัดการเพิ่นก็มีแผนที่จะ ประชาสัมพันธ์โรงแรมเพิ่นได้เพิ่นติด ป้ายโรงแรมไว้ตรงกระเช้าของชำร่วยนี่กระเช้าของชำร่วยที่เป็นว่านรางเงินนี่ไปอยู่ไส ป้ายโรงแรมเพิ่นก็สิไปอยู่หั่นว่าง่ายๆไป ต้นว่านรางเงินนี้ท่านได้แต่ใดมาดูสิ นี่ผมไปพักที่โรงแรมนี้จึงได้โรงแรมไหนหนาวานบอกนี่ไงนี่ไงป้ายชื่อโรงแรม <laughs> ฮิปฟ้าวไป เดี๋ยวจะหมดโปรโมชั่นก่อนนะบัดนี้ นายห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ว่านรางเงินนี่โดยอัตลักษณ์โดยชื่อของเขานี่ เป็นว่านที่เป็นมงคลเพิ่นว่า ปลูกไว้ในกระถางมังกรอยู่หน้าห้างทอง เวลาที่แขกไผไปมาเวลาที่เขาเดินมาซื้อทองนี่เขาก็สิเห็นนะ โอ้ ห้างทองอันนี้คืองามแท้ คือเป็นตะแพงแท้ เบิ่งหนูหน้าห้างทองเพิ่นนี่มีต้นว่านรางเงินเป็นมงคล ใครที่มาซื้อทองห้างนี้ก็สิเป็นมงคลได้ทองที่เป็นมงคล แล้วยังบ่พอ นายห้างเพิ่นยังมีต้นไม้มงคลที่ชื่อว่าว่านรางเงินอันนี้มอบให้เป็นกระเช้าของชำร่วยพร้อมปะทิโท มีคนถามว่าคุณตาวิถีไทย โรงแรมที่แจกต้นไม้มงคล กับห้างทองที่แจกต้นไม้มงคลนี่อยู่ส่วนใดของประเทศไทยเพิ่นว่า <laughs> โห มันเป็นเรื่องราวสมมุติเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันอาจสิเกิดขึ้นจริงก็ได้แต่ว่าอาจสิบ่เป็นต้นไม้มงคลนะอาจสิเป็นอย่างอื่นนะเขาเรียกว่าเป็นของสมนาคุณ คืนกำไรให้ลูกค้าอย่างเช่นอาจสิมีล็อกเก็ต มีพวงกุญแจแบบนี้ แต่ตัวละครของคุณตาวิถีไทยนี่ คือต้นไม้มงคล เวลาที่ลูกค้าได้เอาไปแล้วนี่ก็สิมีป้ายชื่อของห้างทองติดไปพร้อมนะ ป้าบอกขาดทุนบ่ในห้างทอง ในห้างทองบอกว่า ทุกคนที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทองนี่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ เรามอบกระเช้าต้นไม้มงคลให้ที่มีชื่อว่าต้นว่านรางเงินนี่ถือว่าน้อยมากเห็นว่าน้อยมากและก็เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า คุณครู สอนในระดับประถมศึกษาเนาะชั่วโมงศิลปะศึกษา คุณครูเราสิให้นักเรียนนี่วาดและก็ระบายสีนะ เอาต้นนั้นต้นนี้เข้ามาแต่ว่าชั่วโมงนี่ ครูเพิ่นเอาต้นว่านรางเงินยกเข้ามานะยกเข้ามานักเรียน วันนี้ชั่วโมงนี้ครูจะให้เธอวาด ต้นว่านรางเงินนี่กำลังออกดอกสะพรั่งนี่นะ นี่หยิบกระดาษดินสอและก็สีขึ้นมาลูกๆนักเรียน ครูนี่เวลาเพิ่นฮ้องนักเรียนลูกๆเพิ่นสิฮ้องลูกได้ มันก็บ่ผิดเพราะว่ามีคนเขียนมีคนพูดไว้ว่า ครูนี่ เหมือนกับเปรียบเสมือนกับ พ่อแม่ผู้ปกครองคนที่สองนะ พ่อนักเรียนนี่อยู่กับเรานี่ตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 นะอยู่ผูกพันอยู่หั่นนะ ลูกนักเรียนคุณครูเพิ่นถามเพิ่นบอกเพิ่นฮ้องนะเอาไปเอานั่นมาให้แน่ลูกเอ้ย แต่ว่าครูผู้ชายสิบ่ค่อยฮ้องลูกดอกสิฮ้องนายนั้นนายนี้นะนายอันนี้ ไปเอานี่ให้ครูแน่นายอันนี้ ได้การ วิถีไทยเด็กชายวิถีไทย เธอวาดได้ไหมต้นว่านรางเงินเด็กชายวิถีไทยตอบว่าได้ครับ แต่ว่ามันก็คงจะไม่สวยเหมือนต้น ว่านรางเงินตัวจริงครับแต่ไม่เป็นไรครูบอกว่าไม่เป็นไรขอให้เธอได้รู้จักชื่อเขา ได้รู้จักรูปประพันธ์สันฐานและก็ตัวของเขานี่ว่าเป็นอย่างไรมีใบลักษณะอย่างไรนะ ครูครับ ถ้าผมโตขึ้นนี่ ผมจะเอาต้นว่านรางเงินนี้นี่มาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ มาเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับคุณครูครับ ครูบอกว่าได้ดีมาก ครูสนับสนุน เพราะว่าครูมือนี่ คนที่ขึ้นมาจากกรุงเทพมหานคร หนีภัยโควิด -19 นะ มาตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านเกิดเมืองนอน บางคนก็ขายร้านตำบักหุ่ง บางคนก็เปิดร้านค้าขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป หลายครอบครัวเปิดร้านขายต้นไม้ทางอินเทอร์เน็ต เพาะพันธุ์ขายลงโซเชียลเป็นยูทูบเบอร์ขายของทางเน็ตมาสั่นโอ้ดีมากดีมากวิถีไทยครูสนับสนุน <laughs> เป็นแนวคิดที่ดีมากนะ ในระดับมหาลัย อาจารย์ที่สอนในระดับมหาลัยนี่ภาคสมทบว่าง่ายๆไปเสาร์อาทิตย์ วิถีไทยก็มาเรียนห้องนี้อีกนะวิถีไทยนี่พวกเธอสัปดาห์หน้าส่งเข้าไปข้อความทางแอปพลิเคชัน LINE
เยอะแยะ
เพิ่นบอกว่าเอา
อยากได้ต้นอะไรย่าจะเอาไปให้
ไปหาข้อมูลที่เกี่ยวกับต้นว่านรางเงินนี่มาสัปดาห์หน้าเอามารวบรวมหาข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ต้นกำเนิดสายพันธุ์อุปนิสัยมาจากประเทศใดหรือจากมาประเทศไทยนะชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรและชื่อว่านรางเงินนี่แม่นไผเป็นคนพูดแม่นไผเป็นคนตั้งชื่อไว้แต่แรกเริ่มเดิมที วิธีการขยายพันธุ์วิธีการเพาะปลูกนี่ไปหามา ลงไปในชุมชนหมู่บ้านท้องถิ่นคุณตาคุณยายที่มีต้นว่านรางเงินอันนี้ไปสอบถามเพื่อนบางหนูคุณยายต้นว่านรางเงินอันนี้เพื่อนห้องซื้ออันนี้อยู่หมอหรือว่ามีชื่ออย่างอื่นไหมให้เครดิตเพื่อนพร้อม ไปดูในตำรับตำราคนที่รวบรวมเกี่ยวกับต้นว่านนี่คำว่าว่านรางเงินนี่มีสีเดียวไหมหรือมีหลายสีมีหลายพันธุ์มีวิธีการขยายพันธุ์แบบไหนการผ่าหัวหรือการแยกต้นแบบนี้หรือปลูกไปจนมีต้นเล็กๆแล้วค่อยแยกปฏิโทหรือมีการเพาะเนื้อเยื่อขยายพันธุ์แบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเอาส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นต้นอ่อนหรือด้านในนี่มาทำกระบวนการเพื่อที่สิฟอกทำความสะอาดแล้วก็ไปเพาะเลี้ยงในกระปุกอาหารนะอย่างนี้เป็นต้นบัดนี้อาจารย์เพิ่นบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะ คนที่ไปหาข้อมูลในสมุดในหนังสือนี่ก็แม่นอยู่ดอก มันได้ข้อมูลรายละเอียดครบแต่ว่ามันก็ สิเสี่ยงต่อโควิดเนาะ เอาจังซี่ ให้พวกเธอน่ะเป็นแอดมินแต่ละช่องอย่างเช่นว่าแอดมิน YouTube แอดมินเพจแอดมิน Facebook แอดมิน Instagram TikTok นะเอาข้อมูลอันนี้ลงไป ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านรางเงินก็แค่คลิกข้อมูลเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ ในคอมพิวเตอร์นะในโน้ตบุ๊ก ก็สามารถเห็นแล้ว ว่าข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านรางเงินนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ปฏิโททิโท ขอบคุณอาจารย์และการนิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆที่ได้นำข้อมูลอันนี้ลงไปใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok ในเพจในเว็บไซต์ใน อะไรหลายๆอย่างเนาะ เพื่อให้คนที่สนใจได้เข้าไปหาข้อมูลโดยที่บ่ต้องไปเสี่ยงในห้องสมุด นายห้างทอง กับผู้จัดการโรงแรม แม่มาจ่ายเงินให้หน่อยแม่ เอานี่เงินอยู่ในกระเป๋า
จะไปงั้น
มี ในห้างทองผู้ดีก็เจ้ามาส่งของเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวให้ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งขึ้นไปจ่ายให้ คุณตาวิถีไทยออเดอร์ ต้นแก้วสารพัดนึก และก็มีอะไรอีก 2-3 อย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้มา รีวิวกันว่าที่เฮารีวิวซื้อมานี่มันตรงปกหรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมา จบ คลิป ตรงนี้เลยเนาะ ในห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นเป็นเสี่ยวเหยกัน
วิชุดา
เที่ยงนี้ ไปกินอาหารอยู่ร้านคุณยายเนาะเพราะว่าอย่าง เพราะว่าร้านอาหารคุณยายนี่เป็นร้านอาหารตามสั่งแต่เพิ่นก็มีต้นไม้หลายๆชนิดปลูกไว้เบิ่ง ปลูกไว้เบิ่ง เวลาที่มีคนซื้อคนอยากได้ต้องการนี่เพิ่นก็มีขายอยู่ สองหนุ่มนี่ เวลาที่ลูกค้าอยากได้ต้นไม้ เป็นกระเช้าของชำร่วย เพิ่นก็สิมาซื้ออยู่ร้านของคุณยายนี่แหละว่าง่ายไปแต่ก็บ่หลายอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ คุณยาย คุณตาวิถีไทยเพิ่นรีวิวต้นว่านรางเงินได้มื้อนี้ คุณยายมีหรือเปล่า ยายบอกว่า ใจเย็นๆ พวกเธอรับประทานอาหารเที่ยงกันมาหรือยังล่ะ ตอนนี้มันก็บ่ายแล้วเพิ่นว่าใกล้จะบ่ายแล้ว ยังครับ เอ้า งั้นก็กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วยายจะเอามาให้ดูว่ามันเป็นต้นเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยรีวิวหรือเปล่าเพิ่นว่านี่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 เอา ให้เบิ่งก่อนก็ได้เพิ่นว่า เพิ่นก็เอาสินค้านี่ มาให้สองหนุ่มนั่งแยงเบิ่งก่อนนะก่อนที่สิกินข้าวน้ำซ้ำปลา ป่าผู้จัดการว่าในใด ว่านรางเงินที่คุณยายเอาให้เบิ่งก่อนนี่ มันงาม เบิ่งแล้วมันรู้สึกสดชื่น มีแหงหูมีแหงตาเนาะ ผู้จัดการเนาะเพิ่นว่าคุยกัน <laughs> กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้วก็ได้ต้นว่านรางเงิน อันนี้คนละ10ต้นนะกลับบ้าน เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 เนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ ว่านรางเงินสีชมพู ครับ ท่านผู้ชม